สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ CarZone วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถไฟฟ้าสุดแรงที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการรถยนต์นี่คือ BMW i4 M ห้าสิบ รถที่รวมความหรูความแรงและความล้ำสมัยไว้ในคันเดียว BMW i4 M ห้าสิบ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ xDrive ให้กำลังรวมสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สามจุดเก้า วินาทีเทียบชั้นซุปเปอร์คาร์ได้เลย และทั้งหมดนี้คือความแรงแบบไร้เสียงไร้มลพิษ ด้านดีไซน์ภายนอกก็ยังคงความเป็น BMW อย่างเต็มเปี่ยมกระจังหน้าไตคู่ที่เป็นเอกลักษณ์แม้จะปิดทึบเพราะไม่ต้องใช้ระบายความร้อนแต่ยังคงความโดดเด่นทันสมัยไฟหน้าแบบเลดพร้อม BMW Laser Light เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนเส้นสายตัวถังเน้นความสปอร์ตหรูหราและทันสมัยในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆ ด้วยเบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและจอ Curved Display ขนาดใหญ่ที่รวมทั้งหน้าปัดดิจิทัลและหน้าจอควบคุมระบบไปเร็ว แปด ระบบนี้ลื่นไหลใช้งานง่ายรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และยังมาพร้อมระบบเสียง Harman Kardon ที่ให้มิติของเสียง ชัดเจนรอบทิศทาง ช่วงล่าง Adaptive M Suspension ของ i สี่ M ห้าสิบ ถูกออกแบบมาให้ควบคุมรถได้อย่างแม่นยำเข้าโค้งมั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูงเบรกตอบสนองไวให้ความรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่คุณแตะเบรก ในเรื่องของแบตเตอรี่รถคันนี้มาพร้อมความจุ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และถ้าคุณใช้ ดี ซี Fast Charging ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้า กิโลวัตต์ก็สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีเรียกได้ว่าทั้งเร็วทั้งสะดวก แม้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาทในไทย แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาคือสมรรถนะระดับสูงเทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราตามแบบฉบับ BMW อย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าพรีเมียมที่แรงขับสนุกและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน BMW i4 M ห้าสิบ คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตาม CarZone เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ